การเข้าถึงข้อมูลที่ไม่พร้อมกัน หรือเรามีเวลาไม่เท่ากัน เราจะหาข่าวแต่ละตัวเนี่ยเราหาได้ไม่เท่ากับคนบางคนที่เขาหาเก่งมาก
ค่ะ
คือพูดง่ายๆความรู้เต็มไปหมดแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราไม่ใช่เราเราเราอาจจะเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยสิ่งสิ่งที่เราจะต้องใช้มันให้เป็น
อา
เราต้องใช้มันเพื่อประดิษฐ์ปัญญา ไม่ใช่ประดิษฐ์ข้อมูล
อืม
เพราะข้อมูลมันมีครบไปหมดแล้ว
อืม
ถ้าเกิดเราประดิษฐ์ข้อมูลแล้วไปเล่าให้อีกคนฟัง เขาบอกเขาก็ถาม ChatGPT ก็ได้ เขาจะมาถามเราทำไม เราจะไม่ได้ดูซีรีส์มาห้าตอนแรก แล้วพออยู่ๆคนบังคับให้ดูตอนที่หกอ่ะเราจะไม่สนุกพี่เนามันเลยเป็นเรื่องที่ว่า
เออ
ผมว่ามันมันไม่ใช่ทางเลือก
ค่ะ
มันเป็นทางรอด
เอ ไอ เนี่ยมันมาช่วยแก้ Pain Point อะไรกับนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราบ้างคะ
ผมว่าที่แก้มากที่สุดคือการเข้าถึงข้อมูล มันทำให้ข้อมูลเนี่ยกลายเป็นว่า
อืม
สมัยก่อนมันมันมีเขาเรียกว่าการเข้าถึงข้อมูลที่ไม่พร้อมกัน หรือเรามีเวลาไม่เท่ากัน เราจะหาข่าวแต่ละตัวเนี่ยเราหาได้ไม่เท่ากับคนบางคนที่เขาหาเก่งมาก
ค่ะ
หรือผมก็จริงๆผมใช้ทุกเครื่องมือนะ สมัยก่อนผมใช้ Google Alert
อืม
Google Alert คือให้ไป track คนที่โพสต์บนอินเทอร์เน็ตทั้งหมด
ค่ะ
ถ้ามี keyword ที่ผมต้องการ เช่น
อ๋อ
ผมสนใจเรื่องเฉาก๊วย
อา
มีเฉาก๊วยมันก็จะส่งลิงก์มาที่อีเมลแล้วผมไปอ่าน
อืม
มันก็ยังสู้ไอการใช้ เอ ไอ ไม่ได้เลย เอ ไอ คือมันสามารถจะถามไปปุ๊บ พอมันส่งมาเสร็จเฮ้ยใช่หรือเปล่า แล้วตลาดมันใหญ่แค่ไหน
อืม
อ่าไหนลองหาซิคู่แข่งห้ารายในประเทศไทยมีใครบ้าง มันเหมือนกับว่าเราคุยกับเพื่อนคนหนึ่งได้ตลอดเวลา แล้วเราถามไปเนี่ยเขามีคลังความรู้ที่
อืม
กว้างที่สุดในโลก เราแค่ต้องปรับตัวเรานิดหน่อย เพื่อจะใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามสี่ เรื่องเลยทำนองเนี้ยเพราะว่าเขาเก่งกว่าเราในเรื่องเขาเขาเรียกว่าเหมือนตอนเด็กๆมาครับพี่นาวถ้าเราจำได้ว่าเพื่อนเราที่เรียนได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
สอง สามอ่ะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้เป็นคนคิดเก่ง แต่เขาจำเก่งใช่ไหมเขาจำได้หมดเลยครูพูดอะไรเขาจำได้หมดพระเจ้าขุนศรีอินทราทิตชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไรสูตรคณิตศาสตร์จำเก่งมากเขาก็ได้ที่หนึ่งเนาะแต่วันนี้
อาใช่ๆ ๆ
เอ ไอ มันมาแทนสิ่งนั้น
เออ
เพราะนั้นการจำที่เก่งจะมีคุณค่าน้อยลง
อืม
แต่มนุษย์เราที่เมื่อก่อนเราอาจจะคิดน้อยอ่ะตอนนี้เราต้องคิดมากขึ้นเพราะไอ้ไอ้คนจำมันจำให้เราหมดแล้วนะ
อืม
ข้อมูลทั้งหมดบนโลก
เราต้องป้อนข้อมูลใหม่ให้เขา
เออคือพูดง่ายๆความรู้เต็มไปหมดแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราไม่ใช่เราเราเราอาจจะเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยสิ่งสิ่งที่เราจะต้องใช้มันให้เป็นเราต้องใช้มันเพื่อประดิษฐ์ปัญญาไม่ใช่ประดิษฐ์ข้อมูลเพราะข้อมูลมันมีครบไปหมดแล้วถ้าเกิดเราประดิษฐ์ข้อมูลแล้วไปเล่าให้คนฟังเขาบอกเขาก็ถาม
อา อืม อืม
ChatGPT ก็ได้เขาจะมาถามเราทำไม
อาใช่
เราทำไมต้องมีเราอยู่ตรงกลางเพราะนั้นเราต้องเป็นคนที่สามารถจะเอาปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเอาข้อมูลของมันมา synchronize แล้วก็สร้างปัญญาใหม่ขึ้นมาให้เราวิเคราะห์แล้วมองโลกหรือวิเคราะห์ข้อมูลได้แม่นแม่นยำขึ้นกว่าเดิม
อืมค่ะ ถ้าเปรียบเทียบการลงทุนน่ะค่ะมี่ ก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ เอ ไอ
อืม
กับพอเรามาใช้ เอ ไอ เนี่ย มันให้อะไรกับเราบ้างคะ?
ผมรู้สึกว่าผมได้ข้อมูลที่ครบถ้วนขึ้น
ค่ะ
ครบถ้วนขึ้นแล้วก็ผมตามหุ้นได้มากขึ้นสมัยก่อนเนี่ยผมผมเรียกว่าเป็น
อืม
จะพูดว่าขยันที่สุดไม่ใช่นะครับพี่โจอะไรอย่างเงี้ยพี่โจลุยสารจะขยันกว่าผมเยอะแต่ผมเป็นหนึ่งในคนที่ตามหุ้นเยอะพอสมควรผมว่าจะตามวันหนึ่งเป็น
ค่ะ
หลายสิบตัวห้าสิบตัวแล้วก็
อะฮะ
ใน scope ผมว่าจะมีร้อยสองร้อยตัวที่ผมติดตามอยู่
อืม
ซึ่งมันเหนื่อยมากมันยากมากที่เราจะเราจะหลุดเสมอว่าบางข้อมูลบางอย่างมันจะมีคนมาเล่าให้เราฟังอีกทีนึงแต่วันนี้มันแทบจะไม่หลุดละเราสามารถจะเช้าขึ้นมาผมก็จะมี
ค่ะ
prompt ประจำของผมเลยว่าหุ้นตัวนี้ที่ผมถืออยู่วันนี้มีข่าวอะไรบ้างในอาทิตย์ที่ผ่านมามีผมก็ปึ้งแล้วผมใส่ไปเป็นซีรีส์เลย
อา
หุ้นทั้งหมดห้าสิบตัวผมก๊อปปี้ผมวางปึ้ง
อา
เขาก็จะบอกตัวนั้นมีเรื่องนี้เสี่ยวมี่ส่งมอบรถคันนั้นโทรศัพท์รุ่นใหม่จะออกเราเราเหมือนเราอ่านผ่านตาเสร็จอ่ะมันก็เหมือนเราไม่เราไม่ได้หลุดข้อมูลใดๆที่สำคัญแล้วเรารู้อยู่แล้วไงถ้าเราเป็นนักลงทุนเราว่าเอ้ยตัวเลขนี้สำคัญ
อืม อืม อืม
สำคัญเสร็จขยายสิส่งมอบรถครึ่งปีกี่คันแล้วแสนห้าหมื่นเจ็ดพันผมแล้วเป้าหมายล่ะเขาเป้าหมายสามแสนห้าผมว่าแล้วเดือนล่าสุดล่ะเอาเดือนล่าสุดประมาณอ่าแปดเก้าหมื่นคันเราก็จะพอไอ้ไตรมาสล่าสุดประมาณแปดเก้าหมื่นคันผมเอ้ยอย่างนี้ปีนี้จะสี่แสนไหมคือมันก็ต้องเขาเรียกไงนะมันก็จะมีวิธีในการเราต้องมีตัวเราที่มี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 
ค่ะ
critical thinking ด้วยและตัวเขาช่วยหาข้อมูลมาเราเอาทั้งหมดมา
ค่ะ อะฮะ
process อย่างเงี้ย
อา
อ่ามันก็จะโหเกิดเป็นเรื่องใหม่ได้เยอะแยะหรือสำหรับคนบางคนเนี่ยอาจจะใช้ creative ความคิดสร้างสรรค์เราก็พูดกันมาเยอะใช่ไหมครับทุกคนก็จะบอกว่า เอ ไอ อ่ะมันไม่เก่งเท่ามนุษย์หรอกพี่นาวเพราะมันคิดสร้างสรรค์ไม่เท่ามนุษย์ถ้าผมกลับคำถามนิดหน่อยผมบอกเราคิดว่ามนุษย์กี่คนที่มีความคิดสร้างสรรค์จริงๆมนุษย์ที่มีความสร้างสรรค์ไม่เยอะนะพี่นาวมันก็จะอาจจะ
อืม ใช่
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามันมาเพื่อเขาเรียก
ใช่
improve ตัวเอง critical thinking แล้วก็คิดสร้างสรรค์มากขึ้นเราก็จะเจอประตูใหม่เจอหุ้นตัวใหม่อย่างสมมุติว่าหุ้นตัวนี้กำลังดีเลยมันขึ้นแรงมากผมว่าโอ้ผมซื้อไม่ทันละ
อืม อืม
มันมีหุ้นตัวอื่นไหมที่มันเกี่ยวข้องกับ
อ๋อมันก็หาได้ด้วยคือช่วยหา
supply chain มันหาให้ได้ด้วยแล้วเราก็มานั่งอ่านเอ๊ะมันเป็นยังไงแล้วตัวไหนเป็นยังไงก็ไปไล่ดูงบ
อ๋อ อา เออ พี่มี่ใช้ Prompt ยังไงนะในการหาหุ้น หใช้มันเป็นเรดาร์ในการหาหุ้นเด่น
โอ้มีเยอะ
ๆ เนี่ย
จริงๆมีเยอะเลยครับมีเยอะผมผมตอนนี้น่าจะมีเป็นร้อยสักจริงๆใช้ประจำอยู่สักห้าสิบแต่มีเป็นร้อยๆเลยแต่ห้าสิบเนี้ยเป็นห้าสิบที่เอาผมใช้มันอยู่เรื่อยผมก็จะ
<chuckles>
save ไว้
ห้าสิบ Prompt
ห้าสิบ prompt
ในการหาหุ้นเด่น
อ่ามันมีหลายอย่างครับบางอันก็อาจจะไว้ตรวจสอบข่าวข้อมูลบางอันก็เป็น prompt ไว้สำหรับเปรียบเทียบงบการเงิน
ค่ะ อา อืม
สมมุติงบมันออกพี่นาวิธีของผมผมก็สมมุติงบการไตรมาสสามออกผมก็
ค่ะ
copy งบ copy หมายเหตุประกอบงบแล้วผมก็ก๊อปไปของไตรมาสสามปีนี้ไตรมาสสามปีที่แล้วไตรมาสสองปีนี้แล้วผมก็บอกจงวิเคราะห์ให้หน่อยว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงอย่างเมื่อเช้านี้ผมก็อ่านงบบำรุงราษฎร์ผมไม่มีเวลานะผมก็ใส่เข้าไปเขาบอก
ค่ะ อืม ๆ อืม อืม ค่ะ
โอ้บำรุงราษฎร์ไตรมาสหนึ่งเนี่ยลูกค้าต่างประเทศก็ drop นะไตรมาสสองก็ drop นะไตรมาสสามก็มาบวกแล้วนะผมบวกเยอะไหมไหนทำเป็น ทำตัวเลขเรียงให้หน่อยแล้วผู้ป่วยไทยด้วยเขาก็จะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดคือจริงๆเขาจะเหมือนลูกน้องที่ทำงานได้เร็วมาก แต่เราต้องพอรู้ว่า
อืม
key metric อย่างผมผมตาม
ต้องสั่งให้เป็น
ผมตามบำรุงราษฎร์อยู่แล้ว ผมรู้ว่าจุดที่จะทำให้ตลาดมองเขาดีไม่ดีคือลูกค้าต่างชาติ
อาใช่
อ่าผมว่าตะวันออกกลางเท่าไหร่แจกออกมาทุกทุกทุกตัวเลยนะว่าพม่าตะวันออกกลางแต่ละแต่ละตัวนี้โตเท่าไหร่
อืม
คือมันก็ต้องมีความรู้เก่าด้วยครับพี่เนาแล้วก็พอเราถามเขาเนี่ยโอ้สมัยก่อนเราอาจจะต้องใช้เวลา
ค่ะ
สิบห้า นาทีในการหาคำตอบนี้เนาะ อันนี้มันจะเหลือนาทีเดียว คือเราพิมพ์เสร็จเราหาอ่านด้วยสายตาอ๋อเข้าใจแล้วเออมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นอย่างเงี้ยเราก็จะดูงบได้เร็วมากๆ
อืม อืม ค่ะ เออ อืม ค่ะ คืออะไรที่มันเป็น pain point กับนักลงทุนรายย่อยที่แบบ คือถามผิด ๆ อะ แล้วแบบไหนที่แบบว่าเราถามแล้วเราจะได้ insight แบบลึก ๆ อะ เท่าที่ดู
ก็จริงๆจริงๆผมว่าส่วนใหญ่เราเราเราจะต้องเทียบก่อนว่า key metric ของหุ้นแต่ละตัวคืออะไร เวลาเราถามเราจะได้รู้ว่าเราต้องโฟกัสไปที่ตัวไหนอย่างเช่น
อืม อืม
อย่างเช่น ถ้าเป็นโทรศัพท์เสี่ยวมี่เราก็อาจจะโฟกัสที่ยอดส่งมอบโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
ยอดส่งมอบรถยนต์อ่ายอด ไอ โอ ที มันตามเป้าหมายไหม เราต้องพอจะรู้ว่าอัตรากำไรขั้นต้นของมือถือมันอยู่ที่สิบถึงสิบเอ็ด
ค่ะ
กว่าๆอ่าไอ้รถยนต์เนี่ยจริงๆ ตอนแรกเปิดตัวเขาตั้งเป้า ห้าถึงสิบ แต่ไตรมาสล่าสุดได้ ยี่สิบหก กว่าๆคือเราต้องมีความรู้พวกนี้แล้วเราก็ลองเช็คซิว่ามันเป็นยังไงอ่ามีแนวโน้มยังไงผู้บริหารมีไปสัมภาษณ์ที่ไหนหรือเปล่า
ค่ะ อืม
แล้วเขาให้เป้าอะไรที่มันดีขึ้นหรือน้อยลงหรือเปล่า ผมก็จะใช้มันเช็คในทุกๆทางเลย แต่ใช้ทั้งสามตัวเลยนะครับ
อืม คือมีเวลามากขึ้น มีโฟกัสมากขึ้น แล้วก็ไม่หลุด
ใช่
คือไม่หลุดข่าวที่สำคัญ
ไม่หลุด ใช่
มันก็ทำให้การตัดสินใจเราดีขึ้น
และในหุ้นตัวใหม่ๆ ที่ผมไม่รู้จัก
โอเค ก็หาหุ้นเด่น ๆ ได้ในหุ้นตัวใหม่ๆ
ผมเข้าใจมันได้เร็วขึ้น อ่า อย่างอย่างเอส
อืม
เอ็ม อาร์ เรื่องนิวเคลียร์ ผมก็จะถามแล้ว เอ้ยแล้วเมืองจีนจริงๆ ไฟฟ้าเขาเหลือเท่าไหร่ อ่า มันอยู่เหลืออยู่มุมไหนจังหวัดไหนบ้าง เขาก็จะ
อืม
list มา ผมบอกอ่ะแล้วอย่างนี้ Data Center ไปตั้งตรงนั้นมันได้ไหม มันติดตรงไหนบ้าง เขาบอกอ๋อตรงนี้ได้ ตรงนี้มันน้ำน้ำอาจจะมีปัญหานะ เพราะ Data Center ไม่ใช่ไฟอย่างเดียวมีน้ำด้วย
อืม
ก็ต้องไปดูเขาจะแก้ยังไง เราก็จะเหมือนพอจะได้ตัวเลขได้ไอเดียเวลาที่เราไปพูดคุยกับคนครับ
อืม ค่ะ ถ้า คือถ้าเรามองไปข้างหน้า อะ สัก สาม ปีก็ได้ มี่มองว่ามันจะเปลี่ยน landscape แล้วก็ Trend การลงทุนได้เยอะไหม เอ ไอ เนี่ย
ผมคิดว่าเปลี่ยนหมาย
กับรายย่อยเนาะกับรายย่อยเนี่ย
หมายความว่ามันมันข้อดีก็คือว่าข้อมูลทั้งหมดที่มันอยู่บนเน็ตมันจะถูกการเรียบเรียงใหม่หมายความว่าถ้าเป็นธุรกิจที่มันดีและเติบโตจริงๆ
อืม
ต่อให้มันอยู่ประเทศไทยก็ได้นะ ผมเชื่อว่าจะมีคนหามันเจอง่ายขึ้น
อืม
สมัยก่อนมันจะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อย่างสมมติว่าถ้าผมเป็นคนต่างชาติ แล้วหุ้นต่างประเทศมันขึ้นไปหมดแล้วแพงหมดทั้งโลกเลย ผมบอกเอาหุ้นไทยตัวที่คิดว่ามันแข่งขันได้และไม่โดน disruption มีใครบ้าง แล้วเติบโตไม่ต่ำกว่าเท่านู้นเท่านี้
อืม
เขาจะออกมาให้หมดเลย อ่า เราก็มาดูได้แหละ
อืม
แล้วเราก็อาจจะเอาประวัติผู้บริหารช่วยเช็คย้อนหลัง
ค่ะ
สิบ ปีสิเขามีประวัติความเป็นมายังไง มีอะไรเสียหายหรือเปล่า งานพวกนี้จริงๆ ถ้าพี่เนาทำนะโอ้ผมเคยนั่งนั่งไล่อ่านประวัติผู้บริหารที่ผมลงทุนอ่ะ ผมใช้เวลาสองวันนะหมายถึงว่ามัน
<chuckles>
Google เสร็จมันมีสี่ห้าหน้า ผมนั่งอ่านทีละข่าวทีละข่าวทีละข่าว
เออ
แล้วบางทีมันเป็นข่าวเดิม มัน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 เปลี่ยนนิดหน่อยอะมาจากคนสำนักข่าวเนาะแต่ว่ามันเป็นข่าวคล้ายๆเดิมสัมภาษณ์คล้ายๆเดิมแล้วผมอ่านซ้ำไปซ้ำมา
เออ ค่ะ
สามสี่ รอบอะแต่อันเนี้ยเรากดปุ๊บมันออกมาเลยออกมาเสร็จเอ๊ะใช่ไหมไหนขอตรวจสอบอีกที
อืม
ผมก็ก๊อป
อืม
สมมุติเราใช้ ChatGPT กับ Gemini เราก็ก๊อป ChatGPT ไปไป
ค่ะ ถาม Gemini
ถาม Gemini อ่าถ้าเราได้จาก Gemini เราถาม Gemini ไปถาม ChatGPT บอกว่า fast check ให้ตรวจสอบโดยมุ่งเน้นไปที่ตัวเลข ไม่อยากให้ตัวเลขผิดเออถ้าผิดให้คุณบอกว่าผิดอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องบอกว่าส่วนไหนถ้าคุณถ้าคุณวิเคราะห์ออกมาแล้วมีหลักฐานอ้างอิง
อืม ค่ะ
ให้คุณวงเล็บเปิดข้างหน้าข้อมูลนั้นว่า
ค่ะ
fact
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณอนุมานขึ้นมาให้วงเล็บว่าคุณอนุมาน
ค่ะ
เวลาเราอ่านข้อมูลเราก็จะมันมันอยู่ที่การ prompt เราก็จะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยคือ เอ ไอ มันสร้างขึ้นมามันคือ generative เนาะมันสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา อันเนี้ยชัวร์อันเนี้ยเราต้องไปไปคิดเพิ่มเติมไปถามผู้บริหารเพิ่มเติมนะว่าใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืมอืม ๆ อืม ค่ะ มี่มองว่าถ้าใคร <tsk> ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ในเรื่องของการลงทุนตอนเนี้ย เป็นยังไงคะ มันจะเป็นยังไงคะ?
โอ้ผมว่าตกยุคและเสียเปรียบคนอื่นเยอะครับเสียเปรียบคนอย่างผมผมจริงๆเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกไงก็เรียนน้อยเนาะแต่พอมี
เออ
เอ ไอ มันเหมือนปลดล็อกอะแล้วมันรู้สึกสนุกสนุกกับการลงทุนมากขึ้นเมื่อก่อนมันไม่รู้จะถามใครผมเข้าใจหลายคนเนาะมันเหมือนว่าความรู้เรามีแหละ
อืม อืม ค่ะ
แต่มันกระจัดกระจายอะพอกระจัดกระจายจะไปถามคนนั้นก็เกรงใจเขาถามคนนี้เขาก็ตอบมาไม่ตรงกับใจเรา
อืม
แต่พอเราถาม เอ ไอ หลาย ๆ ตัวสำหรับผมกลายเป็นว่าเออมันมันมันสร้างความมั่นใจในการลงทุนได้อย่างง่ายมาก แล้วก็
อืม
มันสามารถจะเข้าถึงเรื่องยาก ๆ ให้เราได้แบบไม่น่าเชื่อ เช่นการวิเคราะห์งบการเงินวิเคราะห์ business model วิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่า แต่ต้องต้องบอกก่อนนะครับ มันก็ยังไม่ได้เก่งเท่ากับมนุษย์ที่เก่งที่สุด
อืม
มันอาจจะเก่งกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปสักเล็กน้อย
เก่งในการหาข้อมูล
อ่ะเก่งในการหาข้อมูลเก่ง
แล้วก็เอามาวิเคราะห์
ใช่ เขาอาจจะไปดู Seven Power ไปดู
ค่ะ
Five Force ไปดู SWOT Analysis
อืม
แล้วก็วิเคราะห์ตามตามทรงหรือตามสิ่งที่มันมีโพสต์อยู่ในอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
แต่เราก็มีหน้าที่แจกแจงว่าใช่หรือเปล่าเออมันจะยังไง
ค่ะ อืม
อาร์ โอ ไอ ซี ของกลุ่มนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ถ้าทุกคนสามารถใช้ เอ ไอ ได้เหมือนกันหมด โอ้โฮ อย่างงี้ความได้เปรียบเสียเปรียบมันจะไปตัดกันตรงไหน ตัดในเรื่องความรู้เดิม
ตัดกันเรื่อง critical thinking กับการคิดนะครับ
อืม
โดยเฉพาะ
อืม
หลายคนเนี่ยผมผมเป็นผมเอาตัวผมเป็นตัวอย่างกันผมมีอุปสรรคมากที่ไปลงทุนต่างประเทศ เพราะว่าภาษาจีนก็ไม่แข็งแรงแล้วกันพูดได้บ้างแต่อ่านไม่แข็งแรง
ค่ะ อืม
อังกฤษนี่คือก็ไม่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่เออฟังไม่ค่อยได้แต่อ่านพอได้ แต่พอมี เอ ไอ เนี่ยมันเหมือนว่าเฮ้ยผมได้ข้อมูลคล้ายเขาเลย
ปลดล็อก
คือผมคิดว่าวันนี้
อ๋อเท่า ๆ กัน
ข้อมูลผมไม่ได้ไม่ได้ด้อยกว่า
อา
นักลงทุนที่เก่งๆของอเมริกา แต่ความเก่งของเขายังเก่งกว่าเรานะ เขาก็มีการคิดวิเคราะห์อะไรที่ลึกเราก็ต้องไปหาวิธีอ่ะผมผมผมอย่างผมเล่าเล่าเคสหนึ่งนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างผมเนี่ยลงทุนหุ้นเสี่ยวมี่เนาะแต่ไม่ได้อัน disclaimer ว่าไม่ได้แนะนำการลงทุน ผมผมเห็นไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยยอด gross margin เสี่ยวมี่มันสูงมาก
ค่ะ
มันอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเปอร์เซ็นต์กว่าๆ
อา
คราวนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่แค่ สิบ เจ็ด ยี่สิบสอง อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เห็นแล้วล่ะว่าปีนี้เขาส่งมอบ สี่แสน ปีหน้าเขาจะส่งมอบ แปดแสน เนี่ย ในหัวนักลงทุนเลยจะรู้แล้วปีหน้ามันจะรักษา margin เท่านี้ได้หรือเปล่าวะ
อืม
ผมไม่รู้ ผมก็เลยถามเขาผมว่าผมจะรู้ได้ยังไงว่าไตรมาสถัดๆไปอ่ะ gross margin ของรถยนต์ยัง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 จะแข็งแรงอย่างนี้
จะทำได้แบบนี้อีกเปล่า
เขาเก่งมาก เขาบอกผมว่าคุณก็ต้องไปดูสิว่ายอดจองอ่ะมันยังนานนานไหม ตอนนั้นที่ผมไปกับพี่เนาที่ไปเซินเจิ้นอ่ะ
อา อาจำได้
ผมไปทุกโชว์รูมเห็นไหมเสี่ยวมี่หัว
เออใช่ๆ
จองใช้กี่เดือนเพราะว่าอ๋อ วาย ยู ศูนย์ เจ็ด แปด เดือน เอส ยู ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หก เดือน ผมก็รู้แล้วว่าถ้าถ้าตราบใดที่ทุกครั้งที่ผมไปแล้วผมไปเช็คอย่างเงี้ยตัวเลขในการรอคอยรถยนต์อ่ะมันยังอยู่ที่ระดับไอตัว เอส ยู ศูนย์ เจ็ด สัก ห้า หก เดือนไอ วาย ยู ศูนย์ เจ็ด สัก เจ็ด แปด เดือนเนี่ย gross margin มันน่าจะยืนระยะแถว ยี่สิบหกกว่าๆได้
อา
อะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเราคิดด้วยคุยกับมันด้วยถามมันด้วย
ค่ะอา
มันมีมาหลาย ๆ อย่างแล้วตอนที่เราไปเมืองจีนจริง
เข้าใจ
ๆ เราก็ไปถามคำถามที่ควรจะถาม
อืมมันต้องลงพื้นที่จริงด้วย
ใช่ แต่ไม่งั้นพี่นาวเดินไปบอกขายดีไหมฮะเขาบอกขายดีสิขายดี
อืม
แต่มันเป็นขายดีที่พี่นาวเดินมา แล้วกูได้อะไรจากคำถามนี้ <laughs> คือหมายถึงว่า
อืม
เราไม่สามารถเอามันมา
เข้าใจอันนี้มันคือการเช็กเช็กจุดวัตถุตรงวัตถุประสงค์เรา
แปลงเป็นตัว อ่ามัน ใช่ใช่ เราต้องรู้ว่า อ๋อ ถ้าไตรมาสที่แล้ว การรอคอยรถยนต์ของเสี่ยวมี่มันใช้เวลาแถวๆเนี้ย
อืม
แล้วถ้าว่าไตรมาสนี้มันยังเยอะเท่าเดิมแล้ว ซี อี โอ บอกว่าถ้ารอไม่ไหวให้ไปซื้อเทสลาเนี่ย
อืม อืม
margin มันต้องยังมันควรจะยังดีอยู่ ถ้าต้นทุนอย่างอื่นไม่ได้ขึ้น
ใช่
ผมก็พยายามเช็คเช็คเช็ค
อืม
อะไรแบบนี้
อืมค่ะ ซึ่งอันนี้มันจะทำให้เรารู้นะว่าแนวทางเนี่ยจะไปทางไหนต่อ
ใช่
อาแต่สุดท้ายเนี่ยหลายคนก็อาจจะบอกอ้าวถ้าอย่างงี้ดูฟังมันดูง่ายมากเลยมี่ แล้วทำไมเราต้องรู้อะไรเพิ่มอีกล่ะก็ฟังแค่พี่มี่ก็ก็ง่ายแล้วเนี่ยก็ไปทำเองได้
โอ้ถ้าเกิดทำเองนี้เราจะออก Universe ใหม่ๆหมายถึงหุ้น Biotech หุ้นที่คุณสนใจทั้งหมดอ่ะคุณไม่ต้องรอฟังผมเลยด้วยซ้ำไปคุณเก่งกว่าผมได้เลย เพราะว่าคุณมีความรู้อื่นๆ ในมุมอื่นที่เยอะกว่าเราอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการใช้
เออ
เอ ไอ เนี่ยเดี๋ยวผมออกตัวก่อนนะ ผมก็ไปอบรมมาเยอะพี่เนาหมดเป็นแสนเลย
เออ
ตอนแรกๆผมก็อยากรู้
อบรมเรื่องเอไอใช่ไหมคะ
เออผมอยากรู้เรื่องผมว่าเอ๊ะคนไหนมันจะ prompt ยังไงไอตอนแรกๆเขาพูดเรื่อง
อา ค่ะๆอืม
prompt engineer หลังๆ มันกลายเป็นว่า prompt engineer ก็ไม่สำคัญมาก เพราะ เอ ไอ มันเก่งขึ้น
อืม
แต่แค่เราต้องบอกมันใน key หลักๆ persona เอาบริบทบอกมันเล่าให้มันฟังเยอะๆ แทบไม่ต้องเขียน prompt ให้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น pattern ตายตัว แต่ต้องเล่าจนมันเข้าใจอ่ะ ซึ่งอันนี้อยู่ที่สมองแต่ละคนบางคนเล่าเรื่องเก่ง
อืม
พูดแล้วเราก็สังเกตตัวเองนะ ถ้าเราเล่าอะไรแล้วคนรอบข้างเข้าใจเนี่ยเราเป็นคนสื่อสารเก่ง
ค่ะ
แต่บางทีเราเล่าแล้วมันงงไปงงมาเล่ายาวๆ
อืม
เอ ไอ มันพอเข้าใจ แต่ถ้าเราเล่าสั้นไปมันก็เหมือนเรา มันก็งงครับ คราวนี้ก็ต้องรู้กลเขาเรียกว่ารู้เคล็ดลับรู้วิธีบางทีผมก็ไปเจอบางคนที่อ๋อมันทำอย่างนี้เหรอวะแต่เขาพูดเรื่องอื่นนะพี่เรา
อ๋อ อืม
เขาพูดเรื่องเอ่อศิลปะออกแบบอะไรไม่รู้แต่เขาสรุป YouTube ผมเฮ้ย อย่างนี้ผมเอามาสรุป YouTube ของผม
อ๋อ
<laughs> มันต้องเขียนไงว่าพิมพ์ไงว่าเพราะผมผมจะลงทุนของผมผมไม่ได้อยากไม่ได้อยากไปวิเคราะห์ศิลปะอะไรของเขาผมจะไปวิเคราะห์อย่างอื่น
เออ ๆ ๆ อาๆ
เราก็จะรู้ว่าเออเอ็นเรามาประยุกต์ใช้ได้ แล้วเราก็เอามันไปต่อยอดเพราะเรื่อง เอ ไอ เนี่ยแม้แต่วันนี้นะครับที่เราคุยกันเรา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 พูดคุยกันเสร็จแล้วเราได้ประโยชน์อาจจะใช้ได้ปีหนึ่งแต่ถ้าเราหยุดเรียนรู้ปีถัดไปมันก็จะยกระดับไปเป็นเวอร์ชันใหม่อีกมันจะฉลาดขึ้นมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อามันก็จะเปลี่ยนไปอีกเนาะ
แต่ว่าเราต้องรู้
ใช่
foundation เราต้องเราต้องเกาะขบวนนี้ให้ติด ถ้าพูดไปเหมือนซีรีส์เกาหลีแล้วกันเนาะ
อ๋อต้องดูทุกซีรีส์
ถ้าอยู่ๆเราเราเราไม่ดู ห้า ตอนแรกอะพี่เนากระโดดดูตอนที่
อาๆ
หก เรางงนะ
ใช่ๆ
<laughs> มันเหมือนว่าเราต้องพยายามเกาะติดให้ได้
ๆ
ถ้าหนึ่งเราก็ดูมาสองก็ดูมาสามสี่ห้าเราดูมานะ
อืม
คราวนี้โหใครให้หยุดก็หยุดไม่ได้ มันมันติดไปแล้ว แล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เสียเปรียบในโลกยุค
อืม
เอ ไอ ผมต้องบอกก่อนวันนี้ในประเทศไทยนะครับ
อืม
คนใช้ เอ ไอ น้อยมาก น้อยอย่างน่าเป็นห่วง
จริงเหรอ
น้อยอย่างน่าเป็นห่วง แล้วผมคุยกับ
พี่คิดว่าคนใช้เยอะเสียอีก
ผมคุยกับนักธุรกิจใหญ่ ๆ ผมคุยกับนักลงทุนชื่อดังแล้วกันพี่เนา
อืม ค่ะ
จำนวนมากหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้ศึกษา เอ ไอ เยอะหรือไม่จ่ายตังค่า เอ ไอ อะไรทำนองนี้ผมรู้สึกว่าเออแปลกดีทั้งที่เราคิดว่าเขาต้องจ่ายแน่เลย แต่เขาเขาไม่ได้จ่ายแต่เขาจ่ายให้ลูกน้องนะ แต่ตัวเขาเขาบอกเขาใช้ของฟรีอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันมันอาจจะเป็นอะไรที่บอกเราได้ว่า เราอาจจะมี digital literacy แต่เรามี เอ ไอ literacy น้อยเกินไป ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกัน
อืมอืม
มันไม่ได้ทับซ้อนกัน คุณใช้ดิจิทัลเก่งไม่เกี่ยวกับ เอ ไอ เอ ไอ มันเป็น part ใหม่
อืม
มันเป็นเรื่องใหม่ มันเป็น age ของยุคยุคของ เอ ไอ แล้วเพราะนั้นก็
อืม
ก็น่าจะเรียนรู้และศึกษาไว้
มันจะ อืม นี่ขนาดแบบว่านี่เราเริ่มใช้ มี่ใช้มา สาม ปี ก็เห็นเรื่องพัฒนาการของการเปลี่ยนมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมเทคโนโลยีอะ
ใช่ ใช่ใช่
ถ้ามองไปอีก สาม ปีข้างหน้าเนี่ย โอ้ มันน่าจะเปลี่ยนโลกการลงทุนเลยไหม?
ผมว่าเปลี่ยน ผมว่าต่อไปต่อไปมันอาจจะมันอาจจะเขาเรียกไงมีอุปกรณ์อื่นๆ เชื่อมเราเนาะเพราะว่าโจนี่ไอฟ์ก็เพิ่งไป
อื ม
co กับ OpenAI เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะผลิตอะไรอีกหน่อยจะหนีบไว้เป็นกล้อง
อืมอืม ค่ะ
ผมเดินไปไหนเขาฉายตลอด แล้วก็เหมือนเราถามเรื่องอะไรเขาก็จะแอบแอบฟังแอบช่วยเราคิดกับข้อมูลที่เราถามเนี่ยเพราะนั้นมันก็จะแม่นขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายๆจริงๆ เอ ไอ ตอนนี้คือถ้าศูนย์ถึงร้อยอ่ะวันนี้ผมว่ามันอยู่ที่แถวเลขห้าถึงเลขสิบเท่านั้นเองคือ
ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยนะ ให้อยู่ใน
อ่าศูนย์ศูนย์ถ้าถ้าเรากำลังเดินทางจากศูนย์ไปร้อยวันนี้จะอยู่ที่เลขห้าหรือเลขสิบอะไรทำนองนี้ยังไปได้อีกไกล
ห้าหรือสิบ เออใช่ๆ โอ้โฮ คือถ้าเราไม่รู้ตั้งแต่ตอนนี้ก็คือ
เราจะไม่ได้ดูซีรีส์มาห้าตอนแรกแล้วพออยู่ๆคนบังคับให้ดูตอนที่หกอ่ะเราจะไม่สนุกพี่เนา
เออ เออ
เพราะเราเข้าไปอะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่องเลยอะไรทำไมมัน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 เลยเป็นเรื่องที่ว่าผมว่ามันมันไม่ใช่ทางเลือก
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็นทางรอด